กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนรวมทั้งในและก็ต่างประเทศเด้อ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลำพรอีกแล้วเนาะ มื้อนี้พรก็เดินทางมาพี่แหละพ่อแม่พี่น้องมาทางอ่าดงเห็นพี่แหละเนาะเมืองอัศพังทอง มื้อนี้ก็เดินทางมานำกันสองคนกับอ่าสาวนวลชวนชื่นเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องพรก็สิอ่า เข้าไปหาทางเอื้อยไลเพิ่นเลยเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมาหาเอื้อยไลอยู่ที่บ้านดอนปลาไหล บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะเพราะว่าเรามามื้อก่อนหั้นอ่าได้ไปนำเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง พรก็สิเข้าไปหาทางเอื้อยไลเพิ่นเลยเด้อ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พรก็กำลังย่างเข้าไป อ่า หาทางครอบครัวเอื้อยไลเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมานำกันสองคนกับสาวนวลชวนชื่นเนาะสบายด
โดยสบายีดี
โดย
โดยก็คือเนาะ มาหาทางเอื้อยไลเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นก็อยู่เรือนพอดีมื้อนี้ก็ได้
โดย แม่นแม่นแม่น <laughs> โชคดี
ถือว่าโชคดีแล้วเรามื้อนี้น่ะสาวลำพรเด้ย
แม่นแหละ
โดย
มื้อก่อนยังได้ไปหาเพิ่นอยู่นานบ่
แม่น บอกว่าใกล้ๆพลาดสามหลัก
<laughs> ใกล้ๆโดย
โดยอะก็
เพิ่นอยู่เรือนบ่
แม่นอยู่เรือนพอดี
โดยป่ะเราก็เข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ
แม่นๆ
โดย โอเค ไป สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีทางเอื้อยไลและก็น้องอ้อเด้อ
โดยสบาย
โดยมื้อนี้บ่ได้ไปนาบ่มื้อนี้
เอาลงก็ได้
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปนาบ่
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
โดยไปหาเห็ดมาก็มา
เอ อ ไปหาเห็ด เห็ดออกหลายแท้ เห็ดหยังเอ่ย
เห็ดระโงก เห็ดผึ้ง
เออ
เนาะ เพิ่งจะออกใหม่ๆนี่บ่
โอ้
อือ ออกใหม่ใหม่
โอ้
โอ้ย พอดีเลยสะสะนวนเอ้ยมื้อนี้ อยู่กินแกงเห็ดบ่
เนาะ
นึ่งแล้วเด้
หนึ่งได้ได้ว่าซะอา
นึ่งนี่แหละค่ะ
เออนึ่งแล้วซั้น
เอามาเบิ่งดูหาน้องอ้อ
แล้วมาเบิ่งไว้ลูกให้เอื้อยเบิ่งไว้ลูก
มาเบิ่งดูล่ะ เบิ่งดูเป็นตาแซ่บบ่เนาะ
ให้สาวเบิ่งแหน่ ให้สาวเบิ่ง
มื้อเช้านี้บ่
โดย
ไปกันสองคนกับลูกบ่
ไปขุดของ
โอ้ เบิ่งเห็ดเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
ป๊า
เห็ดระโงกสีเหลือง
นึ่งแล้วเรียบร้อยแม่นบ่
เรียบร้อย ใส่เกลือใส่ผงนัวเรียบร้อย
โอ
สีเหลืองกับ้อ่าอิหยังก็เห็ดเผิ้ง
เห็ดระโงกเหลืองกับเห็ดเผิ้งแม่นบ่
โดย
โอ้ สีมันก็เลยออกเป็นสีเหลืองๆเนาะเพราะว่าเห็ดระโงกเหลือง
สีเหลือง
โดยโดย
หาอยู่บ้านเรานี่บ่
แม่นหาแถวโคกนั่นแหละ
อ๋อ โดย
ฮู้บ่น้อมามื้อนี้มีหยังน้อมื้อนี้
บ่รู้แหละ
ฮะฮู้อยู่บ่ว่าทางน้องมาหยังมื้อนี้
บ่รู้แหละ
บ่ฮู้เนาะโอ้
โดย
ยโดยโดยโดยมื้อนี้ก็มีของต้อนของฝากแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
หลายพอสมควร
โดย แม่นแม่น
ดีใจบ่น้องอ้อ
ดีใจ
ดีใจ
เย้
เย้
เอ้ ดีใจ
<laughs> ดีใจ
เพิ่นดีใจพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เย้เพิ่นว่าจักแม่นหยังเย้ก่อนเด้
บ่รู้
<laughs> ดีใจอะ
<laughs> บ่ล่ะ
<laughs> ดีใจเนาะ
ฮะ
เย้เลยแหละ
<laughs>
โอ้ย สิเป็นหยังเด้เนาะ อะ ไป
ไปลุ้นนำกันเนาะ
จั่งใดก็ไปลุ้นนำกันเด้ออยู่ในรถพู้นล่ะเนาะ
โดย
โดย
ไปเบิ่งเอาว่า
โอ้ลืมถามพ่อเจ้าเรือนเพิ่นอยู่บ่น้อ
หือ อืมเจ้าเรือนผู้อ้ายเนาะ
พ่อหั้น เอาเห็ดมาส่งแล้วก็ไปหาเห็ดต่ออีก
โอ้
โอ้
ไปหาเห็ดต่ออีก
โดย อ่า มื้อเช้านี้ก็ขายแหน่ ยังเหลือจ่งให้กินอันนี้
โอ
โดย โดย
้
ขายพอได้ซื้อเกลือแป้งนัวนั่นแหละหมากเผ็ด
โอ้ หามาขายหามากินนำเนาะเอื้อยเนาะอืม
โดยโดย
ยามมันเกิดคือว่าแหละเนาะ
โดยยามมันเกิด บ่เกินทิศหนึ่งแล้วก็เบิดเดะ
โดย
คันหาทันก็ทัน
อืมโดย
บ่ทันแล้วก็เบิด
อยากให้เพิ่นมานี่แหละเอื้อย
เฮ็ดแนวใดสิได้พ้อเพิ่นเอื้อย
จั่งว่าแหล้วโทรศัพท์เพิ่นก็บ่มีซ้
โอ้โทรศัพท์
โทรศัพท์
ำไป
ก็บ่มี
ไปอยู่นาก็ย้านบ่พ้ออีก
ไปผัด
อืม
ไปป่าเนาะ
ไปอยู่นาก็ย้านบ่พ้อ
คันอยู่นาก็ยังไคอยู่
พ้อ
เออ
ย้านเพิ่นไปเวียกไปงานเพิ่นเนาะ
โดย
มาหลายเทื่อหลายทีก็อยากพ้อแหละ <laughs> อยากเห็นหน้า
แม่น อยากเห็นหน้าอ้ายหั้นแหละ
มื้อหน้ามื้อหน้า
หั้นนะโดย
มื้อหน้าบ่เออ
จั่งพ้อ โดย
อะ ก็บ่ยากดอกเนาะสาวลำพรเราก็ได้เบอร์โทรเบอร์โทรเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะ
เออ โดยเอ้า โดย
โดย
โดย อะ ก็บ่ยาก
เอาไว้เรา อืม ไว้อั่นเราขอเบอร์โทร
ติดต่อหาเพิ่น
ขอเฟซอิหยังของเอื้อยไลเนาะ
โดยโดย
แล้วจั่งโทรหาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
เพราะว่าทางน้องก็มีเบอร์โทรโทรศัพท์อยู่เนาะน้องหละเนาะ
มีบ่
อ่า บ่ยากนะ
โดย
เพราะว่าข้อยก็เห็นอยู่นะมื้ออันเพิ่นจับมาแต่ว่า
แม่นแม่นแม่นเพราะว่ามื้อก่อนน่ะเห็น
บ่ได้ถามทักทายหั้นแหละ
แม่นแหละ โดย
คือว่าแหละเนาะ
แต่ว่าลืมขอไว้เราก็ดาย
ฟ้าวโพด <laughs>
ฟ้าวโพด
โดยฟ้าว
มีแต่อยากเมืออยากเมือ <laughs> มื้อหน้า
แม่นแม่น
มัน มันค่ำเดะเอื้อย
มาอยู่
มันก็
แม่นแหละ
โดยเราก็เพื่อเดินทางไปมามื้อนั้นก็
แม
ก็เล่ยว่า
โดยมัน
นแม่น
พากันฟ้าวกลับ
ค่ำตอนแลงเนาะ
โดยโดย
แม่น
โดย
เพื่อเมือฮอดเรือนก็พอดีห้าโมงหกโมงเดะหั้น
โดย
แม่น
โดย
มันไกลเดะเนาะ
แม่นแหละ
โดย ฮะจั่งใดเราสิเอาได้อยู่บ่เครื่องของบัดนี้เนาะ
โดย
ทางพ่อเจ้าก็บ่อยู่
จั่งว่าได้หาลูกหลานแถวนั้นแหละ
อืม
เอา
อืม
โดยโดย ไปสาวเอื้อยไปเบิ่งกันเนาะน้องหล้าไป
โดย ปะไปเบิ่งนำกันซั้นน่ะ
โอ้ย ดีใจเดะ ดีมกดีใจเลยเอื้อย
โอ้ดีใจว่า
มีข้าวกินแล้วบัดนี้ <laughs>
<laughs> ดีใจก่อนแหละ ดีใจก่อนแหละยังบ่รู้ว่าคือ
ก่อนแล้ว
จัก
อิหยังซ้ำ
จักมี จักไปสั่งเนาะ
โดย
ดีใจ
ปะไปเบิ่งนำกัน
โลไปอันน่ะ ยืมล้อเขา
ยืมดอกเขา
ล้อเราไปอยู่นา
เอออั่นตัวนี้ได้บ่ตัวทางหลังนี่
โอ้ดอก
ล้อพี่น้องบ่ ได้บ่
แม่น
ยืมเลยเป็นหยัง
ยืมยืมนำเพิ่นก็ได้
ยืมเพิ่นเลยเนาะ อ่าชั่วคราวเนาะ
อ๋อ โดยโดย
โดย อะ จั่งใดก็ไปเบิ่งกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คันซั้นก็ให้เอื้อยเข็นล้อไปเลยเนาะ
อืม แม่น
โดย
โอ้ ขี้ตม
ไป
<laughs>
มีดอกพอดีพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อ่า พอได้เบาแรงจักหน่อยเนาะ
แต่บ่รู้ว่ามีหยังเนาะ แต่ว่าให้เพิ่นเอาล้อไปก่อนเลย <laughs> โอ๊ย จักว่าเบาเบาหนึ่งบ่จักน้องอ้อ
ไปด่วนมาด่วน
น้องอ้อจับโยนเลยก็ได้บ่จัก <laughs>
โอ้
โอเคเนาะตอนนี้ก็มาฮอดรถแล้วก็สิเซอร์ไพรส์เพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าบ่ได้บอกเพิ่นล่วงหน้าว่ามีหยังแหน่
ขึ้นไหมล่ะ
เอ้าทางเอื้อยไลเฮ็ดจั่งใด
ขึ้นได้บ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใครใครคือไพ่เอาบ่ลูกล่ะ
จัดการเองแล้วบัดนี้ <laughs> มีบ่ลูกหลานเจ้าน่ะ
มีอยู่
อืม ให้เพิ่นมาช่วยบ่
น้องอ้อไปเซอร์ไพรส์น้องอ้อได้มานี่
ให้เพิ่นมาช่วยได้บ่
ไปไปบอก
โดย
โดยได้อยู่ปัญหาเขา
โดยไปบอกให้เพิ่นมาช่วยแหน่เด้อ เพราะว่ามันก็หนักแหน่
ลงนะโอเคทางน้องอ้อขึ้นไปคุยกับห้องล่ะเอ้าดีใจ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นได้บ่
เย้ว่าซั่น
มา
<laughs>
เอาลองเบิ่ง
มาไว้แน่เดียวเอ้ยมาแน่มาแน่มาแน่มาไว้
มีหยังข้างในนี่
ขอความช่วยเหลือหน่อยเด้อ
มีแต่ผู้หญิง
<laughs> มีแต่ผู้หญิงนี่นะ
เอ้าดื้อดื้อออกดื้อออก
ดึงเลยล่ะ
อ่ะดึงออกดึงออก
มีหยังน้อนี่
มันคืออิหยังน้อรุ่นแท้นี่รุ่นแท้รุ่นว่า
แหน่เฝ้าดีใจโพดนี่
งูเป่า
โดยแม่นแล้ว
อ้ำ
<laughs>
มาแน่เจียวงอถึง
โดยขอความช่วยเหลือหน่อยเด้ออ้ายเด้อ
สบายดีทั้งอ้ายเนาะ
สบายดีเด้ออ้ายเด้อ
อ่าทางเอื้อยเอาไปแล้วเรียนไว้เด้อเด้อเข้าแยกแยกทางเบิ่งให้ทำไว้แยกทางเบิ่งเด้อกองไว้ใกล้ๆกันนั่นแหละ
เอาเทื่อละกระสอบบ่อ้าย
โอเคแล้วสอง
เนาะ เทื่อละกระสอบแล้วนี่
แต่แต่เทื่อละกระสอบได้บ่เอื้อยได้บ่
โดยแม่นแม่นแม่นได้บ่ไหวบ่
ได้ได้
ได้เอาไป
<laughs> อ่ะได้เนาะ
เดี๋ยวกลับมาเอาอีกเด้อ
อ่ะน้องอ้อมาพี่ได้อลูกบัดนี้ มีแนวมาเซอร์ไพรส์น้องอ้ออีกนะ <laughs> มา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 เอาไขประตูเพิ่นไขได้บ่
อืมของมีบ่ อ้าวใครเบิ่งข้างในอีกอะได้บ่หยังเด้บัด
มันคืออิหยังน้องอ้อนะ
บ่จัก
ฮะเบิ่งดูเบิ่งดู
โอ้ยไปส่องเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งดูหา
ไปส่องเบิ่งคักๆมันคืออิหยังนะ อ่านก่อนอ่านก่อน อ่านออก อ่านออกแล้วสิเอาให้
มีแต่บ่ยัง
คันอ่านบ่ออกเลยแม่นบ่ได้เอาให้เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ปลา
ปองปลาหยังเกาะ
กองปลาไผน้อ
ปองปลาไผ
กองปลาไผเพิ่นเขียนไว้อยู่นำหั้นน่ะ
ฮู้ไผหา ปองปลาไผเกาะ
บ่เตียง
บ่เตียง
บ่าวเตียงหยังเกาะ
เบิดน้ำล่ะเบิดน้ำ
บ่เตียงทอง
เออ
บ่าวเตียงทอง เออ เยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวว่าเก่ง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 ได้ซะเนาะผ่านผ่าน
<laughs> เก่งเก่งเก่ง ผ่านผ่านเนาะ
เออพี่น้องเอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นกันเนาะสมัยได้เพิ่นก็
โอเคถามพ่อแม่เจ้า ถ้าเออถามแม่เจ้าจักหน่อยเด้อ
เอาเครื่องก่อนไป
เดี๋ยวเราจึงเอาพร้อมกัน
กองไว้ก่อนวัยรุ่น
ป้ากำลังเสริมเพิ่น
คนมาจากกรุงเทพ
<laughs> หากนมาแต่กรุงเทพบ่
ได้บ่
ได้บ่
สองสอบมันสิไหวอยู่บ่แหละล้อล้อสิไหวอยู่บ่ตีนล้อน่ะ
กินโลมาไว้
กูบอกให้มึงแบกได้บ่ามันลอก
ไป
แบกงง
ไหวบ่ไหวบ่
โอ้เราไหวเลย
ป้าเอาไปเป็นกระสอบเลย เก่งอะลี เลยเพิ่นให้หลานชายแล้วก็ทางอันพ่อเสี่ยวเพิ่นมาช่วยโอ้พ่อเสี่ยวโดยแล้วก็หลานชายเนาะ
เซี่ยวไอ้พอเซี่ยวอันนี้ฮะพอเซี่ยว
โอ้ยเฮียน
ตอนนี้ก็คนแล้วเนาะเป็นสิอ่าทางเอื้อยเพิ่นคือได้เครื่องของหลายแท้นี่ <laughs> สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อเด้อ โดย
สบายดี
โดย เมื่อกี้นี่ก็ไปค้นเครื่องของมาช่วยกันเนาะ
โดย
โดย
อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยป้าเป็นจั่งใดทางน้องอ้อ
สบายดี
โดย ได้แล้วเอื้อยโดย เป็นได้น้องล่ะ ฮะดีใจบ่
ดีใจ ใจเย่
ดีใจบ่
ใจ
<laughs> โดยน้องอ้อเนาะ
ใจ ดีใจ
เอื้อยอันอยากขออนุญาตเข้าเบิ่งทางข้างในได้บ่
ได้
โดยเพราะว่ามื้อก่อนหั้นยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะ โดยมามื้อนี้ก็สิโอ้ลมนำหน่อยหนึ่ง
เขาเบิ่งก็ได้บ่เป็นหยัง
โดย <laughs> โดยเปิดให้เบิ่งได้เอื้อย
เอา
เพราะว่าเครื่องของมาหลายนี่บ่ฮู้ว่าสิเมี้ยนไสหั้นนะ
เนาะ
เออ อยากเบิ่งสถานที่ต้องขออนุญาตเด้อ โดย เครื่องของบ่อนพักบ่อนเซาทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
มันนอน
โดย
ไม่โทร
อันนี้เป็นบ่อนอยู่บ่อนนอนบ่เอื้อย
โดย
เออ อันนี้ข้าวคืออันมื้อก่อนแม่นบ่ ขาวสารบ่
โด้ย เมื่อก่อน
อ๋อ โดยโดยเอื้อยคือมีตู้หยอกตู้เย็นนำซะนี่
อันของหลานโตนอยู่เมื่ออยู่เวียงจันทน์หั้นแหล้วเพิ่นจะเมื่อแล้วเพิ่นเมื่อบ่ได้แล้วเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะปะให้เอื้อยใช้
โอ้ ปาให้เอื้อยใช้
โดย
โอ้แสดงว่าบ่แม่นของเจ้า
เพิ่นเอาเมื่อบ่ได้เด้เพิ่นไปอยู่เวียงจันทน์โดย
เป็นของหลานเจ้า
ของหลานของผู้เอาผัวอยู่เวียงจันทน์หั้นแหล้ว
โอ้ ก็ได้ใช้อยู่บ่แหละ
ลูกแฝด บ่มีหยังใช้
บ่มีหยังใส่
โดยตู้เปล่า
โอ้ ตู้เปล่าบ่มีหยังใส่ก็คือแบบอันทางร้าน
โดย
ทางร้านเพิ่นเอามาปะไว้ซื่อๆเนาะโอ้ได้แล้วซั่นเอื้อยมา
โดย
มานั่ง มานั่งลมกัน ด้วยเอื้อย นี่แหละน้องมาในมื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญเนาะ
โดย
ให้กับ อ่า ให้ทางพระอาจารย์เพิ่นแล้วก็พร้อมทีมงานของเพิ่นเนาะ
โดยโดย
โดยมื้อนี้ก็มีมีอยู่ห้าแก๊สเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เอื้อยก็ได้รับเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ดีใจ ดีใจ
<laughs> โดย ดีใจ เอื้อยเพิ่นก็ยังบ่เซาตื่นเต้นเนาะ ยังบ่เซาดีใจ แล้วก็มีปลากระป๋องเบาเตียงทองสองแก๊สเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดยเราก็ได้มานำเอานำมามอบให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ แล้วก็มีข้าวสารเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีข้าวสารสามกระสอบเนาะก็คือร้อยห้าสิบกิโลเด้อเอื้อยเด้อ โดย แล้วก็มีห้ำทางด้านหลังเนาะเอื้อยเนาะ เดี๋ยวให้ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่งนำกันก่อนเนาะ เพราะว่าเราได้มามอบให้ทางเพิ่นแท้ มีห้ำนำหกกระสอบเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
กระสอบหนึ่งสามสิบโลเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
โดยหกกระสอบ และทางเอื้อยเพิ่นก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เฮ็ดจั่งใดเอื้อยบัดนี้ได้รับแล้วบัดนี้
โอ้ยดีใจ <laughs> ดีใจอีหลีแล้ว
<laughs> ดีใจ โดย <laughs> เพิ่นก็ยังดีใจบ่หยุดอยู่เนาะตอนนี้ก็ได้
ใจ
โดยคันดีใจก็อ่าให้พรเพิ่นแหละเอื้อย
โดย
โดย เอ้าเริ่มเอื้อยให้พร
โดยสาธุ
โดย
อันสะพานอันน่ะสาธุบอก
<laughs> โอเคเนาะ อันทางเอื้อยเพิ่นก็ให้พรบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะเอื้อยเนาะเอาเว้าจั่งซี้ซะ
โดย บ่คัก บ่แจ้งปานใดบ่ยังตื่นเต้น
โดยบ่แจ้งปานใด <laughs> ยังตื่นเต้น ยังคาตื่นเต้นอยู่ คันซั้นก็ทางสาวลำพรสิอ่าพาเอื้อยเพิ่นเว้าเนาะ
โดย
โดย เอาเริ่มเด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดย
โดย ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ขอขอบบุญขอบคุณ
มายังพระอาจารย์
ทางพระอาจารย์
โดย อ่าที่เมตตา
ที่เมตตา
ส่งปัจจุปัจจัย
ส่งปัจจุปัจจัย
เป็นอาหารการกิน
เป็นอาหารการกิน
ขอให้ทางพระอาจารย์
ขอต้องให้พระอาจารย์
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
ทางพุทธศาสนาต่อไปด้วยเทอญ
ทางพุทธศาสนาต่อไปทางด้วยเถิด
พร้อมนี้
พร้อมนี้
ขอขอบใจมายังทีมงานสายบุญ
ขอขอบใจทีมงานยังสายบุญ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
มีสุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพเข้มแข็ง
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
ตามความมุ่งมาดปรารถนา
ตามตามความมุ่งมั่นปรารถนา
สิ่งที่เพิ่นทานมาในมื้อนี้
สิ่งทานสิ่งเพิ่นทานสิมามื้อนี้
ขอให้กลับคืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
ขอให้กลับคืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดยเอื้อย
โดย
<laughs> โดยขอบใจ
โดย
เอ้าน้องอ้อเนาะบัดนี้เนาะ น้องอ้อได้บ่ให้พรได้บ่
ได้
ได้บ่ อ่ะลองเบิ่ง
ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญที่มาช่วยครอบครัวข้าน้อย ขอให้เป็นของทานทุกภพทุกชาติ นิพพานสวรรค์มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติด้วยเถิด สาธุ
โดย โดยเนาะ อ่า จั่งใดมามื้อนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณมาทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ แล้วก็ทางพระอาจารย์เพิ่น
โดย โดย
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ขอให้เพิ่นมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงเนาะ
โดย
คิดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นตามความมุ่งมาดปรารถนาด้วยเทอญเนาะ ขอขอบใจโดย จั่งใดก็ทางเราก็มอบอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ เอื้อยก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่ โดย โดย
ทางเราก็สิได้ขอลากลับเด้อเอื้อย
โดย
โดย เฮ็ดจั่งใดข้าวน้ำนี่เอื้อย โดยเพราะว่ามันก็หลายเดะนี่
<laughs> ยอ
จำนวนหลายเดะนี่
ยอบ่ได้แพ้แล้วนัก
อันนี้หั้นบ่ได้ เด้อเอื้อย อันนี้หั้นบ่ได้ให้มาค้ำมาขายเด้อ อันนี้หั้นเด้อ
โดย บ่ได้ขายแล้วเอาไว้กินนี่แหละ
ให้เอื้อยมากินมาใช้เด้อโดย
โดยยายพี่ยายน้องนี่แหละ
เออ เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดว่าสิถามอยู่
แบ่งให้เพิ่นโดยเฮ็ดจั่งใดยายพี่ยายน้องนี่แหละป้าลุงนี่แหละ
โดย ยายพี่ยายน้องเนาะ
โดย
ปกติก็กินนำกันบ่
โดยกินนำกัน คือมื้อนั้นก็แบ่งเพิ่นแหน่
โอ้ กินนำกันเนาะ โอ
แบ่งปั้นกัน
มื้อก่อนก็แบ่งคือกัน
โดยแบ่งเขาก็แบ่งให้เพิ่นอยู่
โดย เรามีเราก็แบ่งปันเด้อเอื้อยเด้อเราคนมีน้ำใจโดย
โดยเรามีก็แบ่งปันให้หมู่ให้ให้เพิ่นป้าลุงเขามีเขาก็แบ่งปันให้เรา
เออ
น้ำก็ยังไปใช้นำเขา
โดย โอ้
คุมื้อ
โดยแสดงว่าใช้นำกันเนาะ
โดยไปใช้นำป้านำลุง ห้องน้ำก็ยังไปเข้าอยู่เรือนป้าเรือนลุง
โอ้
บ่มี
โดย โดย
เข้านำลุงนำป้าเลยเขามีเขาก็
โดยช่วยเหลือกันหั้นแหละเอื้อย ทางเราก็มีหยังก็แบ่งปันเพิ่นเด้อ
โดย
เอื้อยได้หา เอื้อยได้เห็ดได้หอนหลายก็แกงแล้วก็แบ่งกันกินนำพร้อมแหละ
โดย
<laughs> แบ่งอยู่บ่แหละ
แบ่ง แบ่งไปเลย
โดยโดย
เขาอยู่ของกินได้แบ่งกันเจ้า อั่น ลุงแบ่งแบ่งเราป้าแบ่งเรา เราก็แบ่งไปให้ป้า
โดย โดยเอื้อยดีแล้วเอื้อย
แบ่งปันกันพี่น้อง
โดย โดย มีแต่ว่าเราก็สิขอกลับเลยเด้อเอื้อยเด้อโดยสบายดีเด้อเอื้อยเด้อสบายดีน้องอ้อเด้อโดย
โดยโดยโดย โดยสบาย สบายด
สีบายดี มื้อนี้ทางสาวลำพรก็รู้สึกอิ่มมกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้มาเป็นสะพานบุญให้กับทางอาจารย์เพิ่นแล้วก็พร้อมด้วยทีมงานของเพิ่นเนาะ มาเป็นสะพานบุญต่อให้ทางเอื้อยไลอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่ไว้วางใจให้ทางสาวลำพรมาเป็นสะพานบุญต่อ แล้วก็ขอให้ทางพระอาจารย์ลำพองเพิ่นจั่ง เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงเนาะ อ่า ขอให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็ง ขอให้เพิ่นอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรทางพุทธศาสนาต่อไปด้วยเทอญ พร้อมนี้เนาะก็ขอให้ทางทีมงานของเพิ่นจงอยู่ดีมีแรงแล้วก็มีสุขภาพเข้มแข็ง คิดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเด้อ พรใดอันที่ประเสริฐ พรใดที่ล้ำเลิศก็ขอให้เกิดแก่ท่านเด้อ สิ่งที่ท่านมอบแล้วก็มาให้ในมื้อนี้เนาะ จงกลับคืนหาท่านร้อยเท่าพันเท่าด้วยเทอญ ขอขอบใจสำหรับคลิปนี้สาวพรก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังเด้อ ขอขอบใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี